สวัสดีนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋ามื้อนี้แอดเมย์ก็จะมาทำ ผัดหมูผัดพริกนะคะ หมูผัดพริกชี้ฟ้านะคะ ผัดพริกอ่อนนะคะ เพื่อนๆเมื่อกี้กล้องดับนะคะ <laughs> แอดเมย์ไม่รู้ไปกดโดนอะไรนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะก็ขั้นตอนไม่มีอะไรนะคะ ก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่ น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็ร้อนได้ที่ก็เอากระเทียมลงไปผัดคลุกเคล้านะคะ พอกระเทียมหอมได้ที่แล้วก็ใส่หมูลงไปนะคะ หมูแอดเมย์มีหมูเหลืออยู่ในตู้นะคะพรุ่งนี้แอดเมย์ไม่อยู่แล้วก็เลยจะผัดไว้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ผัดไว้ให้ลูกทานนะคะ ก็หมูแอดเมย์ก็เอามาหมักนะคะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชานะคะ เพื่อนๆค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็เพื่อที่จะทำให้หมูนุ่มนิ่มน่ารับประทานนะคะ เราไม่จำเป็นต้องว่าต้องใช้หมูเนื้อสันนะคะ หรือว่าสันนอกสันในที่แบบมันแพงนะคะ อันนี้เราก็เอามาหมักมันก็นิ่มแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะพอหมักเรียบร้อยแล้วเอาไปเข้าตู้เย็นไว้นะคะ พอเราพร้อมที่จะทำเราก็ค่อยเอาออกมานะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ผัดนะคะให้เนื้อหมูสุกนะคะเพื่อนๆ วัตถุดิบของแอดเมย์ก็นี่นะคะแอดเมย์ก็มีข้าวโพดอ่อนนะคะ กับถั่วอันนี้เขาเรียกถั่วลันเตาหรือเปล่าคะเพื่อนๆค่ะ แอดเมย์ก็อันนี้นะคะ หั่นล้างสะอาดแล้วก็หั่นไว้นะคะ แล้วก็เอาไป แช่น้ำนะคะ แล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็นพักหนึ่งนะคะ ก็เหมือนหมูนะคะ ก่อนที่เราจะออกมาทำนะคะ เพื่อนๆค่ะพอใกล้เวลาเราก็มาเทน้ำเย็นออกนะคะ เพื่ออะไรนะคะเพื่อน เพื่อที่จะให้ผักน่าน่ารับประทานนะคะ สดเขียวน่ารับประทานแล้วก็กรอบด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆนะคะ ของแอดเมย์นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็ จะเติมน้ำร้อนนะคะ น้ำต้มสุกลงไปปริมาณหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้กระทะมันไหม้ มันไหม้ก้นเพราะว่าเราใส่น้ำน้ำไม่ไม่เยอะนะคะเราใส่น้ำมันไม่เยอะแล้วก็อย่างกระทะแอดเมย์มัน ชอบไอ้นี่ข้างๆนะคะ เพื่อนๆ แก๊สมันจะร้อนอยู่ข้างเดียวนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็ ต้องนี่นะคะ เติมน้ำลงไป เพราะว่าลูกชายเขาจะชอบทานอะไรที่แบบมีน้ำขลุกขลิกนะคะ เพื่อนๆเมย์ก็มีพริกนะคะ เมื่อวานซื้อไว้ทำอะไรไม่ทราบแล้วก็มันก็ยังเหลืออยู่ ก็เอามาใส่นะคะพริกชี้ฟ้าจริงๆอ่า มะเขือเทศไม่ต้องใส่ก็ได้แต่พอดีมันมีเหลืออยู่ลูกหนึ่งนะคะ เป็นมะเขือสีดานะคะ เป็นมะเขือลูกใหญ่เมย์ก็เลย <laughs> เอามานะคะ เพื่อให้มันเป็นประโยชน์นะคะเพราะเหลือเราก็ไม่ได้ใช้นะคะ เสียดายนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวแอดเมย์จะลองชิมน้ำเขาดูนิดนึงนะคะ ว่ารสชาติจากที่เราหมักหมูน้ำจะออกรสชาติอะไรบ้างแล้วนะคะ จะได้เติมถูก ก็ใครชอบผงนัวก็หมักไปในหมูรวมได้เลยนะคะแอดเมย์ไม่ได้ทานนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทานก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ หรือจะมาใส่ตอนที่ผัดกับผักเลยก็ได้นะคะ หมูอันนี้ก็จะจะสุกไวนะคะ จะนุ่มไวนะคะ เพราะเราเราหมักไว้นะคะ ไม่ต้องแบบให้มันไอ้นี่มากนะคะ ผัดนานก็จะทำยิ่งทำให้หมูเหนียวมากนะคะ เพราะยังไงเราก็หมักไว้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี้เราก็เดือดแล้วนะคะ เมย์ก็ใส่ผักลงไปนะคะเพื่อนๆ อืม เติมไปด้วยซอสปรุงรสภูเขาทองนะคะ ก็ปริมาณ ก็กะเอานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เลยเดี๋ยวเราก็ชิมรสนะคะ น่าจะอยู่ในในที่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าเมย์หมักหมูไว้บ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็ม ก็ใส่น้ำมันหอยไปอีกน้อยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ไปในหมูหมักแล้วเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ก็คลุกเคล้านะคะ ก็ผักคงจะสุกง่ายนะคะเพื่อนๆค่ะ จริงๆจะเป็นผัดหมูพริกอ่อนนี่แหละ แต่เอสเมย์แบบชอบนะคะ ชอบทานให้มีผักด้วยนะคะ ก็ เลยซื้อข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดอ่อนกับถั่วนะ น่าจะเป็นชื่อถั่วลันเตาใช่ไหมคะ นำมาใส่ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ น้ำตาลคงไม่ต้องคงไม่ต้องเดาะแล้วมั้งคะ น่าจะออกน้ำออกหวานๆนิดหน่อยแล้ว อืม ใช้ได้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ว่าใช้ได้แล้วนะคะ หรือว่า เอาใส่น้ำมันเอ่อไม่ใช่นะคะทานโทษค่ะ ผงปรุงเอ่อปรุงรสนะคะ ซอสปรุงรสภูเขาทองไปอีกนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ผักก็จะสุกง่ายนะคะ เพราะว่าหั่นไม่ไม่นี่มากนะคะ เดี๋ยวนิดหน่อยนะคะ ก็ทานกรอบๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ ผักนะคะ ถั่วลันเตานะคะ มันจะสีเขียวน่ารับประทานนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่นะคะ ก็ไม่ต้องเอามาลวก บางคนก็มาลวกมาอะไรนะคะ เอ็มเอแช่ไว้ในตู้เย็นเนี่ยนะคะ กรอบด้วยนะคะ ผักนะคะ กรอบน่ารับประทานนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ทานกรอบๆนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็ พริกชี้ฟ้ากับมะเขือเทศใส่ลงไปพร้อมกันเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็คลุกเคล้านะคะ คลุกเคล้ากระทะก็เล็กมากเลยนะคะ เพื่อนๆ <laughs> ก็ มันอยู่กันน้อยคนนะคะ กระทะใหญ่ก็ไอ้นี่นะแต่เวลาเอ็นเมทำอะไรแล้วชอบทำเยอะ <laughs> ก็ทานเล่นๆนะคะบางทีก็ไม่ได้ทานกับข้าวนะคะที่บ้านแบบไดเอทเรื่องคาร์โบไฮเดรตกันนะคะ ก็จะทานเป็นพวกผักแล้วก็กับข้าวทานเล่นๆกันมากกว่านะคะ ก็ มื้อที่หนักที่สุดของแอนเมย์ก็จะเป็นมื้อเช้าหรือมื้อกลางวันนะคะที่จะแบบทานข้าวเป็นมื้อหลักมื้อหนึ่งนะคะนอกนั้นก็จะเป็น ของทานเล่นเป็นพวกผลไม้แล้วก็ขนมกาแฟอะไรพวกนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเป็นไงบ้างคะสีสันน่ารับประทานหรือยังคะเพื่อนๆก็ผักอันนี้ก็ สุกไวนะคะพวกมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คลุกเคล้านิดๆหน่อยๆก็ใช้ได้แล้วนะคะ ก็เมนูง่ายๆนะคะสไตล์เอ็ดเมย์นะคะก็นี่นะคะเพื่อนๆค่ะน่าทานหรือยังคะ เนื่องจากวันนี้มืดนะคะเอ็ดเมย์ออกไปข้างนอกกลับมานะคะมืดนะคะแล้วก็เก็บของสัมภาระเตรียมจะเดินทางเพราะว่าต้องเดินทางแต่เช้ามืดนะคะน้องเขาจะไม่อยู่ตอนช่วงเจ็ดโมงนะคะก็เลยต้องรีบมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะก็ยังไงก็เอ็ดเมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะแค่นี้ก็ ทานได้แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ผัดผักนะคะ ผัดผักนะคะหมูนะคะหมูหมูสันผักพริกผัดพริกอ่อนนะคะลิ้นพันกันนะคะเพื่อนๆค่ะเอ็ดเมย์เหนื่อยนะคะเพื่อนๆเหนื่อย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 ด้วยนะคะก็ขอจบคลิปลงคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เอ็ดเมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ